โธมัสแฟรงค์ตอบตกลงที่จะย้ายมาคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์แทนแอนจ์ปอสเตโคกลูที่ถูกไล่ออก แอนจ์พาทีมประสบความสำเร็จในรอบ สิบเจ็ด ปี หลังสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครองได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม แดเนียลเลวี ประธานสโมสร และบอร์ดบริหาร ไม่สามารถมองข้ามผลงานในพรีเมียร์ลีกจึงตัดสินใจไล่เฮดโค้ชชาวออสเตรเลียนออกจากตำแหน่ง เมื่อฤดูกาลที่แล้วสเปอร์สจบซีซั่นเหนือโซนตกชั้นแค่อันดับเดียว และแพ้ไปถึง ยี่สิบสอง นัดจาก สามสิบแปด เกมภายหลังแถลงการจากสโมสรได้รับการเผยแพร่ ชื่อของแฟรงค์จึงกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ารับตำแหน่งในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมทันที ล่าสุดแฟรงค์ใกล้ที่จะได้เป็นกุนซือคนใหม่ของไก่เดือยทองแล้ว เจ้าตัวบรรลุข้อตกลงที่จะย้ายไปลอนดอนเหนือ ซึ่งเหลือแค่การตกลงค่าชดเชยกับเบรนท์ฟอร์ดที่เลวีต้องดำเนินการต่อเท่านั้น ภาพจาก Facebook เบรนท์ฟอร์ด เอฟ ซี
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN